หายใจไม่ได้เหมือนคนจมน้ำอะนอนโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลย คือดูตั้งแต่อายุสิบห้า
ครับผม
สิบห้าจนถึงห้าสิบห้าสิบสองก็ดูดหนักวันละสองซองสามซองเนี่ย
สามสิบกว่าปีนะครับ
ครับที่ว่าเอ้ยเลิกบุหรี่เลิกกับเมียดีว่าวันนั้นคือผมขับรถรับเด็กนักเรียนด้วยก็อยู่ดีมันหายใจไม่ได้ครับไม่ไหว
อือหือ
ขับรถไม่ได้ก็
ตกใจเลย
ตกใจมือไม้ชาหมดคือพอดีได้ข้างๆบ้านที่รถไปจอดอะ
ครับผม
เอามอเตอร์ไซค์พ่วงไปโรงพยาบาล
ไปหาหมอแล้วทางการแพทย์ก็บอกว่าเป็นถุงลมโป่งพอง
ถุงลมโป่งพอง นอนโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยเดือนสองเดือนแรกที่ที่ที่เป็นอ่ะมันมันจะหนักมากมันหายใจเหนื่อยทุกวันอะทำอะไรน้อยก็เหนื่อยเดินพูดยังเหนื่อยนะข้าวก็กินไม่ค่อยได้อะไรก็ไม่อร่อยเบื่อไม่อยากข้าวเคี้ยวกินไม่ค่อยได้กินยาแล้วกินยาอีกมันก็ไม่หายจนท้อเป็นโรคแบบ
ครับผม
ก็ผมเห็นเออโฆษณาที่โฆษณา BETA-X นี่แหละลูกสาวก็เลยซื้อให้ให้ให้กินก่อน
ครับ
เออพอกินสักแผงที่ซ่องก็เริ่มเออดีไว้หายใจเต็มปอดเช้าเช้ามาเดินเดินได้ไม่เหนื่อยแม่อะไรก็
อือหือ
ค่อยๆดี จากที่แย่ๆมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้โห
เหมือนตัวนี้ตอบโจทย์ครับ
ดีครับ
คนที่เป็นโรคปอดโรคระบบทางเดินหายใจนะนี่คือตอบโจทย์อาหารเสริมดีๆในในประเทศเราก็ยังมีก็คือ BETA-X เนี่ยนะ จากที่ไม่คิดว่ามันโรคนี้จะหายนะ เราผมคิดว่ามันจะต้องเป็นติดตัวตัวเองไปตลอดอย่างเงี้ยแต่
ครับ
เวลามันหายก็คือปกติเนี่ยใช้ชีวิตปกติเหมือนตอนที่ ที่ ที่เราดีๆเงี้ยถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ชีวิตก็มาดี
ดีใจด้วยนะครับผมที่หายดีแล้ว
โอ้โห หายหายดีแล้วครับ
<laughs>
ใช้ชีวิตปกติ
ดีใจด้วยครับผมขอบคุณมากครับ